เฮลโลแดดฮ้อน โควิดมากลัวครับตอนนี้มาอยู่กลางแดด นี่ <laughs> ไม่ใช่บัดท่อเยื่ออะ บักพื้นเนาะ
มากินมันไปหมดเด้อ
รอต่อไปครับรอให้มัน กินเท่านั้นให้มัน อยากอาหาร อยากกินเหยื่อ ที่เขาไปว่าในจีนก็ช่วงแรงๆมาเนาะ แรงๆเนี่ยมันเข้าหากินเหยื่อนะ ป่าวันนี้นะป่าชะโดนะป่าที่มันล่าเนื้อนะ ล่าป่าน้อยนะมันจะออกแมลงมันส่วนนั่นนะ
แมลงนี่กี่โมง
4 โมงเนี่ยว่าเจนวันนั้น 4 โมงเท่าย่อเนี่ย
เว็บกำฮั่น กำเครือฮั่นก่อนกำเครือหลวงๆน่ะ
ต่อไปครับช่วงนี้อากาศ
ฮะ
ท้องฟ้าเริ่มจะหายไปสีฟ้าครับหมอกควันเริ่ม บางๆซาซาลงห้องละ รอต่อไปจีไปแบบไฟร้อนๆเกล็ดมันจะเบาะเลยครับดูครับ ดูครับท่านผู้ชม นี่ครับเกล็ดจะร่อนเลย ออกเลยครับมันต้องใช้เกลือทาครับสูตรเบอร์ Channel นี่ ไฟร้อนๆครับ เดี๋ยวให้มากินกันครับยาวกันไปเด้อวันนี้นะ
ไอ้มัน
นี่ครับโอ้โหนี่ครับ
มาจกชั่วๆนะ
มันกำลังตัวครับโอ้โหนี่ครับป่ะ
โจ้ลูก
ลาบครัวเนาะ
โอ้โหเสียว่ะเสีย
โอ้นี่ครับ
มาซุก
หัวมันเล่นเหมือนกันเด้อ ดู
มอก
บิ๊กอุยครับปิ้งกล้วยดิบครับนี่
มีเดียมนะ
เอาปลาอะไรให้ไป
อร่อยอร่อยครับกล้วยดิบครับ
อ่อนอ่ะ
อันนี้นะมีสรรพคุณนะครับแก้ท้องร่วงเจ็บท้อง ไม่ต้องกลัวครับกินกล้วยดิบครับกล้วยจี สุกเรียบร้อยครับนี่ ดูครับ หัวยังเลื่อมหน่อยเดี๋ยวไปกินหัวโลตัวมันเนี่ยจะเอาหัวมาจิ้มครับ เอาไปครับ นี่ครับ
อะไรก็ได้
เอาถาดยอง ยองครับเอานี่ครับเอาไอ้อุด ชิมได้เลยครับนี่ สุดยอดครับ
ต่อไปก็เป็นการรอเดียวเนาะ
รอต่อไปครับ ตะกี้ลอยมาละวันนี้อยู่ที่บ่อดินครับ ห้วยทราย ผู้เชี่ยวชาญติ๊กครับลุงสมพละ ช่างมนูนครับวันนี้
เพื่อมากินเนาะ
บ่อดิน
การได้กินได้
ต้องไปไหนไกลเด้ออยู่ใกล้นะครับ ของในน้ำมีอย่างแน่นอนครับตะกี้ขึ้นมาละลงไปแล้วหนึ่งตัวครับ มาตาม5 กิโลชะโด รอเดี๋ยวเรารอรับชมกันต่อไปครับ บรรยากาศครับเดี๋ยวนี้ก็4 โมง โอ้เกือบ5 โมงละ4 โมง
แต่ว่าคาบแก้วแล้วครับ
4 โมง 45ครับตะวันคาบแก้วครับจัดเข้าไปครับยาท่านักเลงทีมงานเฮา นี่ เดี๋ยวมาชมครับได้เยอะอยู่ เกินถังสีแล้วครับ
น้ำครับรวมน้ำเลยครับ
<laughs> รวมน้ำเลย นะครับตู้หัวทรายมันมีละเบ็ดขำ นี่ได้ลงเอา โอ้มีตึงเหยื่อสดมีตึงนี่ครับปลา
เอาพูดมึงไหน
ครับนี่เหยื่อ ต่อจากบ่อที่เราไปเอาชะโด มาได้เลยมาบ่อที่มันเปิ้นเลี้ยงไอ้อุดเลี้ยงไว้ มาจอมครับกินกันไปแดงนี้ยาวๆครับ ชมกันต่อไปครับ นี่ครับบรรยากาศ โอ้ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าครับหมอกควันเริ่มหายไปละ แรงๆครับเดี๋ยวเขาจะมีเมนูครับพอดีไปดัก มาบอกเดี๋ยวรอรับชมกันครับ ดักกับดักไว้แล้วครับนี่อย่างตัวครับอ๋อไซส์จะใหญ่เหมือนกันนะครับป่าเดี๋ยวเขาจะมาจี
ไปโก้ใส่หูเนี่ย
ก็ถ่ายรูปเนี่ย
มาแหมหมายหนึ่งแล้วครับ บ่อดินมาได้ครับตอนนี้มาบ่อเลี้ยงของไอ้อุด ปลานิลครับปลาดุกครับ ย้ายที่ครับวันนี้ครบมาหลายคนมาหลายคนมาแรงนี่ให้มารอดละ เจอกันแน่ครับยาท่านักเลง
จอบวันนั้นได้
ชมกันไปครับได้ปลานิล
หมดเลยนะหมดให้หมด
ครับปลานิลครับบ่อปลานิลกินดีครับบ่อนี้ เพราะว่าบ่อให้อุดเลี้ยงนั่นรู้สมละวิทย์ไปละบ่ได้สักคำ
ให้เหลือเพียบกันเลยผม
ครับตอนนี้ลบเข้ามาอยู่ บนคันหนองแล้วครับปุ่นออกเหมือนกันครับตะปุ่นออกไป ออกห่างจากที่เฮาตกครับ เอาไว้แล้ว <laughs> แดดไล่แล้วครับแดดไล่ตี้ เลยขึ้นมาพักบนครับแต่เบ็ดละไว้ปุ่นอยู่ 3-4 หลัง ใส่เหยื่อไปครับเดี๋ยวเฮามาจอชมตอนแรงๆหำคำ ว่ามันจะกินหรือเปล่าเหมือนแน่นอนครับของในน้ำ นี่ครับชมอ่างกว้างเลยครับ หนองนี่ก็มีปลาชะโดครับ ปลาสวายปลานิล ปลาสะเด็ดครับ ปลาแบบพื้นบ้านที่เปิ้นเอามาปล่อยกัน เป็นหนองบ่อดินที่เปิ้นขุดเอาดินไปถมตี้ แล้วก็หนองนี่ก็คือ น้ำเยอะนะครับลึกประมาณ 40-50 เมตรครับ นี่มันก็ออกเรื่อยๆนะครับนะ โดยมันหมดถึงเวลามันเตี้ยกันฮะ รอชมต่อไปครับ4 โมงหูผลแน่นอนครับเราจะกะตั้งเป้าถึง4 โมงครับ ถึงเวลานี้ครับสรุปแล้วนิมพิวครับ มันมีวี่เวียวครับบากินสักอย่างมีจี้อย่างขึ้นครับ พอดีเราก็มัด อาหาร ทวงไว้ในน้ำนะครับ3 โมงโอเคครับ เดี๋ยวจะไปตั้งใดติดตามกันต่อไปนะครับเบอะ Channel บ่อดินหนองประมันบ่อดินห้วยทรายครับตอนนี้ ไปครับเบอะ Channel เจอกันคลิปหน้าต่อไป ครับ รอตะกี้ครับเป็นเวลาเกือบ10 นาทีบ่กินครับตอนนี้เกาะใหม่ เหยื่อที่ใจนะครับมันหมูครับแม้ม ชุบเลือดครับ สาย สลิงเบอร์ 20ครับขอเบอร์20เหมือนกันเบอร์20เหมือนกัน ไปเดี๋ยวรอชมใหม่ครับสาย PE นี่ผมใช้เบอร์ สาย PE หลังนี่ครับใช้เบอร์60 60ครับ แบบ ติดแล้วเยอะแบบ มันๆเลยมันต้องกรอบปูดครับ ลอกเบอร์ 2,000ครับของสกอร์เปียนมาเดี๋ยวเราชมครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไป ตรงกลางๆหนองครับเมื่อกี้ผมวัดระยะละ ลึกประมาณ 30-40 เมตรครับ บัดลึกเท่าใดผมใช้ไอ้ตัวดิ่งลึกจับ ความลึกของมันครับตะกี้ไปเดี๋ยวเราชมครับช่างมนูนครับเยอะแล้วครับป่าอย่างมาชมครับ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกเบอร์เอาตุ๊กตาอะไร
โอ้ที่จักไปไหน
เบ้าเชือกเอามันอย่างก็
พี่ถ้าสายมันเหนียวกิ๊กสั้นๆโยงขึ้นเลย
เอา
มันไปบ้านกับตัวนั้นเนาะ เริ่มใจ
ฮะเอาอย่าง
เอา
เอาผ้า
เออน่ะ
ครับ ปลาดุกครับ เดี๋ยวตกน้ำเลยเจ้ามนุษย์
ไม่หวั่นถ้าบอลเชือกนี่
ได้แล้วครับปลาดุก
ว่า จะได้
จีไม่เนื้อแบบชุกเดี๋ยวมันเย็นไปเลย
ไอ้พกนะให้ไว้ดิ
ผมมากินตอนแรงๆได้วะนะ
เออมันแรงๆมันกินแรงเพราะไอ้ออยอาหารแรงๆหรอก
5 โมงไปละ
5 โมงไป เพราะนั้นเขาก็ได้นะเขาตอนแรงๆนะที่ต้อง6 โมงไปเนาะที่ลุ่มอ่ะ
โอ้ใหญ่เหมือนนั่นเลยอ่ะ
ไงกัน
อันนั้นมันไหนเนี่ย
ไอ้หนู
โอ้ไซส์ใหญ่อยู่ครับไซส์ใหญ่อยู่ปลาดุก
ไอ้หนูใส่ไหนเขาใส่ เขาว่าเอาใส่ถังใหญ่ก็ได้ไอ้หนูถังอะไรอ่ะ
กระโดดอ่ะอันนู้น
เขาจ้างพุ่งออกไหน
เอาขึ้นบนเลย
เดี๋ยวป่าน้อยผมฮะ
แก้วไม่ไหน
ไปครับ ตามเข้าไป โอ้นี่ฝ่าไปเลือด
เห็นจ้ะ เอาผัดลูกปล่อยบนนี่ก็ได้หรอ
สีซูอย่างเดียวครับ
ก็แล้วคนอยู่ไง
นอดชอบเว็บดู
ให้เขาเนี่ยป้าเฮ็ดใส่แฮนด์
โอ้โหบาร์บีคิว
เก่าอ่ะ
บาร์บีคิวมันครับ
ลายเนี่ยป้าเฮ็ดใส่แฮนด์โลกให้เขาจะร่วมมาจอยให้เจอสองเฮ็ดแฮนด์โมนี่โลกไว้พวกเขาเนี่ย
กับแม่ม
ได้เกลือใส่ถุงทาเนาะเบอร์เนาะ
ขี่รถขึ้นมาจบไปเลย
แม่น
รำอยู่เขาบอกว่าเอาแห้งๆเลยนะบ่ะ
บาร์บีคิวมันหมูกับแม่มครับนี่
ไปขว้างว่าศูนย์มาถมข้างไง
ครับเป็นเหยื่อชะโดครับ
มันโหหมูก็ไหลตะคำอย่างนี้ก็ไหลมาขายไปหลอก
โอ้โหอร่อยอร่อยครับ
ขายให้เท่าไหร่อ่ะ200,000แล้ว
นี่มีเจ้าให้ว่ะ
200,000
ครับ ตะกี้บักกินกะชะโดมาโหนยอก ได้หมดครับซื้ออาหารเสี่ยงตะกี้ตึงมันหมูตึงแม่มเสี่ยงไปร้อยครับบักกิน นี่ครับ เดี๋ยวจะมาจีครับโอ้โหมันหล่นไฟ สว่างเหมาะครับไป อาหารบ้านเฮากินไปครับโอ้บ่ใจเน่าจะเด้อนี่นะ
ไอ้จอมเบ็ดอ่ะ
นี่เราขาดสมาชิกในทีมงานเราไปหนึ่งคนครับ ไปเป็นข้าราชการต้นลงตำแหน่งเวละ เหลือก็ขี้เหล้าอยู่บ้านร้อนๆ <laughs> โอ้ยังไงอ่ะ แอปปากไหมกะ
สุกก็ได้ฮะนะ
นี่ผู้เชี่ยวชาญจะเอาไม้ครับแอปไม่ อบครับอบมัน เดี๋ยวเราจะไปใจละรอสัก5 โมงไป ครับจีครับปลานิลครับสดๆโอ้มีวาซาบินะครับจิ้มเลยนี่แล่จิ้ม จีครับ
ลูกแขกมีวันนี้อีกอะ
แขกทางใดนี่
แต่ที่พวกหัวลูก
นอดเข้าก็มีอ่ะ
เห็นเอาสองแก้วได้ลูกว่า
อ่ะ เอ๊ะ เจีย
ไม้เงาๆกับมันไม้หัวเงาเด้อที่เจอกับบ้า
ขอไข่ไม้ไข่เหี้ยฮะน่ะก็ใจนั่นน่ะกะ
เอา จ้ะ
บอยให้มันนะ
มีดก็มีนะไม้หัวเงาปลายไม้หัวกัน อยู่ปุ่นดีสบายกันนั่นแหละ แม่ยังแก้มมัน ไอ้ผมก็ได้หน่องเฮ้ยก็มี
เอาละครับเกี่ยมกล่องไฟจีปลา นิลสดๆจากบ่อไออุด โดยผู้เชี่ยวชาญติ๊กวันนี้ ปลาไม่ได้สักตัวครับอ่ะดังไฟอย่างเดียว
มาบริการประชาชนเนาะ
มาบริการครับเป็นแผนกบริการเรียกว่า สบายใจ
เนี่ย
เวลานี้ก็เป็นเวลา
ตวงปิ้งอ่ะเห็นตวงแล้วเขาคั่ววันนั้นที่เอาไปสองตัวตัวมาเอาไป
จะ 6 โมงเย็นแล้วครับ
เหลือตัวไงขังไว้
เดี๋ยวเราจะเคลื่อนย้ายที่บนสวนอุด
เออเรา ก็ล่ำเหมือนกันนะ
กลับบ้านครับเดี๋ยวไปต่อที่บ้านต่อครับสำหรับวันนี้นะครับที่ตกปลา
เขามาเอา
รวมทั้งปลาชะโดครับ
แต่ถ้ามันมีหลายเขาแปลงอย่างถ้าได้ถ้ามันได้
ปลา บ่อธรรมชาติและก็
กู
บ่อที่ไอ้วุฒิเลี้ยงไว้ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราขอปิดคลิปแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าใหม่ว่าเราจะไปไหนวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวกำรับชมครับเบอร์ Channel อาจจะเข้าแพะไปตั้งไก่ครับพรุ่งนี้ครับ สำหรับวันนี้ เบอะ Channel ลาไปก่อนครับกับทีมงานสวัสดีครับ